ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ อาจารย์ใหญ่ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการเดินผ่านผู้ใหญ่ เราจะต้องทำตัวอย่างไร ประการแรกนะคะ เราจะต้องเดินย่อตัว ก้มตัวแล้วก็เดินผ่านไปนะคะ ค่อยๆเดินช้าๆ ไม่วิ่งผ่าน หรือว่าไม่เดินโทงๆตัวตรง แต่เราจะย่อตัวนะคะ อย่างอาจารย์ใหญ่จะแสดงให้ดูตอนนี้เลยนะคะ รับชมเลยค่ะ เด็กๆดูนะคะ อ่ามีผู้ใหญ่นั่งอยู่หนึ่งท่านนะคะ อาจารย์ใหญ่จะเดินผ่านนะคะ ขออนุญาตค่ะ อ่า ผ่านไปแล้วนะคะ จะเดินกลับอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขออนุญาตค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆทำได้ไหมคะ ไม่ยากเลย แล้วก็เป็นกิริยาที่น่ารักมาก แสดงความ สุภาพนะคะ แสดงว่าเด็กๆได้รับการอบรมมาเป็นอย่างดี สมกับเป็น เด็กไทยเยาวชนไทยที่น่ารักนะคะ อย่าลืมช่วยสืบทอดวัฒนธรรมไทยที่ดีงามต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ